นี่คือ สาม เหตุผลที่คุณไม่ควรซื้อรถมือสอง เหตุผลข้อที่หนึ่งถ้าคุณไม่มีความจำเป็นต้องใช้เงินไปทำธุรกิจไปใช้จำเป็นในส่วนตัวคุณดูรถป้ายแดงเลยป้ายแดงดาวประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยกตัวอย่างคันนี้นะครับราคา หนึ่งล้านสี่แสนแปดหมื่น คุณใช้เงินดาวประมาณแสนห้าถึงประมาณ สามแสน แต่ถ้าเป็นรถมือสองคันนี้ไม่ต้องใช้เงินดาวครับ เหตุผลที่สองถ้าคุณมีจิตใจที่เข้มแข็งพอ ยอมรับกับราคาที่ดิ่งลงอย่างกับรถไฟเหาะยกตัวอย่างคันนี้เลยป้ายแดงตัวท็อปหนึ่งล้านหนึ่งแสนบาทรถคันนี้เพียงสองปีราคาหายไปร่วม สี่แสนบาทแต่ถ้าคุณมาซื้อรถคันนี้เป็นมือสองแล้วขี่เท่ากันสองปีราคาจะหายไปแค่ประมาณ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหตุผลข้อที่สามถ้าคุณไม่ชอบความคุ้มค่ากับของแต่งที่ให้มาเต็มยกตัวอย่างคันนี้จัดของแต่งแบบแรปเตอร์มาให้จมูกมาเต็มๆกระจังหน้ามาเต็มๆคิ้วล้อมาหล่อๆ roll bar หลังมาหล่อๆกระชนหลังมาเท่ๆสติกเกอร์ลายแรปเตอร์รอบคันร่วม แปดหมื่น บาททำการบ้านคันนี้ป้ายแดง เจ็ดแสน ของแต่ง แปดหมื่น แต่ถ้าเป็นรถมือสองคันนี้ เจ็ดแสนแปดหมื่น บาทเราไม่ขายเราขายราคาเพียง สี่แสนห้าหมื่น บาทไม่รวมบวกของแต่งแม้แต่บาทเดียวกับค่างวด เจ็ดพันสองร้อย ตลอดสัญญา นี่คือสามเหตุผลของเฮียนะยังไงลองประกอบการตัดสินใจในการซื้อรถดูนะครับอย่าบูลลี่กันนะเพื่อนๆมีเหตุผลอะไรลองมาใส่ใต้คอมเมนต์กันดูเพื่อให้เพื่อนๆหลายคนประกอบการตัดสินใจยังไงฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เฮียด้วยนะครับกับจ้องคุณสามีรีวิวขอบคุณนะครับ